สวัสดีครับ Miniature Solution ครับ วันนี้เรามาพบกับ Multispan MFC 1058 ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอไว้ใช้สำหรับวัด flow rate นะครับ แล้วก็จะเก็บค่า flow เก็บค่า flow เราก็จะเก็บไว้ 2 ค่าครับ ก็คือเราสามารถรีเซ็ตตัวใดตัวหนึ่งได้ โดยที่ว่าเรายังเก็บอีกค่าหนึ่งไว้อยู่นะครับเผื่อสมมุติว่าเราจะเก็บค่ารวมไว้ แต่ว่าเราจะมีการวัดระหว่างนั้นเป็นช่วงๆอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะกดรีเซ็ตให้เป็นศูนย์ได้ครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันครับ ตัวนี้ใช้ไฟบ้านครับ 100-270 โวลต์ เป็นไฟ AC นะครับ แล้วก็มีรีเลย์ในตัว ใช้ 420 เอาสัญญาณ 420 เข้ามานะครับ มี RS485 มีรีเซ็ตในตัวครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูครับผม ตอนนี้ผมจ่ายไฟอยู่ที่ 4 มิลลิแอมป์นะครับ ผมจะเพิ่ม จะสังเกตว่า flow rate นะครับ ก็จะวิ่งขึ้นมา รวมถึง total flow ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะรีเซ็ต total flow แต่ยังอยากเก็บอีกค่าหนึ่งไว้อยู่นะครับ เราจะมีอีกเมนูหนึ่งชื่อว่า Grand Total ครับ เรากดปุ่มลูกศรชี้ไปทางซ้ายหนึ่งครั้ง กดค้างไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้น Grand Total ก็คือจะเป็นตัวเดียวกันกับ Total Flow เลยครับ แต่เราสามารถที่จะ reset Total Flow ออกได้ โดยที่ว่าเรายังเก็บค่าตัวนี้ไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะลองจ่ายไฟให้เหลือ 4 มิลลิแอมป์เพื่อว่าให้ flow rate มันเป็น0นะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมอยากจะรีเซ็ตตัว total flow ผมก็กดปุ่ม enter ค้างไว้ครับประมาณ 3 วินาที จนกว่ามันจะกลายเป็น0นะครับ โอเค แล้ว Grand Total ก็ยังอยู่ที่ 34 เหมือนเดิมครับ โดยที่ว่า total flow เรา reset เป็น0แล้ว พอเราเพิ่มค่า total flow ก็จะนับ 1 ใหม่ แต่ Grand Total ก็จะนับต่อนะครับ กลับกันครับ เราก็ยังสามารถเก็บค่า total flow ได้ แล้วก็มา reset ที่ค่า Grand Total ได้ครับ วิธีการเซตค่า Grand Total ให้เรากดปุ่มลูกศรไปทางซ้ายค้างนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter 1 ทีครับ จนกลายเป็น0สังเกตนะครับว่า Grand Total ก็จะกลายเป็น0เราเด้งกลับมาที่หน้าหลัก ตัว Total Flow ก็จะเป็น 7 เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาดูการตั้งค่าต่างๆ ภายในโมดูลกันครับ ครับ กดเซตเข้ามานะครับ ตัวแรกเลยก็คือเป็น low range กับ high range นะครับ ก็ตัวนี้ก็ดูที่เซนเซอร์ ก็ตั้งตามเซนเซอร์เลยครับ ต่อมาเป็นจุดทศนิยมครับ ต่อมาเป็น offset แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยนะครับ ตัวนี้ผมตั้งเป็นลิตรต่อนาทีนะครับ ใน manual จะมีบอกว่าแต่ละตัวเนี่ย แต่ละสัญลักษณ์จะเป็นหน่วยอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูที่ manual กันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของพวกพอร์ตสื่อสารนะครับ RS-485 การตั้ง address นะครับ การตั้ง baud rate การตั้ง parity stop bit data ประมาณนี้ครับผม
ครับเรามาดูในการเชื่อมต่อ RS-485 กันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ต่อโมดูลเข้ากับตัวแปลงสัญญาณนะครับ เข้ากับตัว PC นะครับ ก็ได้เปิดผ่านโปรแกรม Modbus Poll นะครับผม ก็เรามาที่ Connection เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะมาดูแต่ละ address กันครับ ก็ทุก address นะครับจะอยู่ใน manual ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะแสดงตัวอย่างคร่าวๆนะครับผม เราไปที่ address 0กันครับ address 0นะครับ ก็จะเป็น total flow rate นะครับถ้าเปรียบเทียบกับโมดูลนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ 62 นะครับ ซึ่งค่าตรงกันนะครับ ต่อมาครับจะพาไปดู flow rate นะครับ ว่า flow rate ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ให้ไปที่address 4 นะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับ address 4 flow rate เป็น 0 นะครับ ก็ตรงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ flow rate ผมยังไม่ได้จ่ายมิลลิแอมมากกว่า 4 นะครับ ซึ่งก็ยังอยู่ที่ 0 นะครับ เพราะผม config ไว้ว่า 4 ก็คือ flow rate เป็น 0 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเพิ่มตัวมิลลิแอมนะครับ เพื่อที่จะให้ flow rate วิ่งนะครับ สังเกตนะครับว่าบนจอกับตัวโมดูลนะครับ จะวิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ถ้าค่าหยุดนิ่งแล้วก็ตรงกันครับ โอเคครับ ต่อมาครับเราจะมาดู address นะครับ ที่เราตั้งไว้ ว่าตอนนี้เราตั้ง address อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 52 ครับ เราตั้ง address ไว้เป็น address ตัวนี้เป็นตัวที่ 1 นะครับผม ก็ต่อมาครับจะมาดู baud rate ครับ Baud rate นะครับ เข้าไปที่ address 54 ครับ ตอนนี้นะครับ สามารถเอาตัวเลข 2 ตัวนี้นะครับ ไปเปรียบเทียบกับในตารางที่อยู่ใน manual นะครับ ซึ่งเลข 2 ตัวนี้มันหมายความว่าเป็นbaud rate 9,600 นะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ
หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Miniature Solution ครับ ขอบคุณมากเลยครับ